และก่อนที่จะไปรับชมรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะคะ เมย์ก็มีแคมเปญพิเศษดีๆค่ะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ กับ Benz NK Mega Sale 2023 ลดจัดหนักส่งท้ายปีกันเลยค่ะ ครั้งเดียวในรอบปีนะคะ ที่คุณจะได้เป็นเจ้าของรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยพร้อมส่วนลดสูงสุดถึง 500,000 บาท ห้ามพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้เท่านั้น สนใจเข้าไปชม Catalog Online ของเราได้ที่ www.benznk.com มีรถสวยๆให้เลือกกว่า 200 คัน ห้ามพลาดกันเลยนะคะ วันนี้นะคะพามาพบกับรถสปอร์ต roadster ในราคาที่คุณเอื้อมถึงได้นะคะ ราคารถเข้าใหม่วันนี้ต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะคะ ปกติเนี่ยตั้งราคาอยู่ที่ 2,290,000 บาท แต่ว่าวันนี้นะคะ Benz NK Mega Sale ค่ะ ตั้งราคาเพียงแค่ 2,090,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ได้เป็นเจ้าของ Mercedes-Benz SLC 300 AMG คันข้างหลังเมย์ได้แล้วค่ะ คันนี้นะคะวิ่งน้อยมากเพียงแค่ 39,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถสปอร์ต roadster นะคะ ไม่ว่าจะกี่ยุคต่อกี่ยุคนะคะ ก็ได้รับความนิยมเสมอมาเลยค่ะ คันนี้นะคะยังมาพร้อมกับหลังคา hardtop หรือว่าหลังคาแข็งนะคะ สามารถสั่งการนะคะ ผ่านด้านในได้หรือว่าผ่านกุญแจรีโมทตัวนี้ก็ได้นะคะ เพียงแค่กดปุ่มล็อกค้างไว้แบบนี้นะคะ ใกล้ๆตัว keyless นะคะ นี่ค่ะ หลังคาแก้วนะคะก็ จะทำการปิดนะคะ ระยะเวลาในการเปิดปิดเนี่ยก็ไม่เกิน 20 วินาทีเลยนะคะ เนี่ยต้องบอกว่ารถคันนี้นะคะ ได้รับความนิยมเพราะว่าเป็นรถ 2 บุคลิกถ้าเปิดนะคะ ก็ดูแบบเท่ๆ ชิลๆนะคะ เวลาปิดก็ดูเรียบหรูแบบนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่ง AMG แบบรอบคันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายนะคะ ไฟหน้าเป็นระบบ LED Intelligent Light System นะคะ ซึ่งในหลอดไฟนี้ก็จะมีตัว Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ Cornering Light ที่สามารถปรับไฟสูงต่ำได้แบบอัตโนมัติเลยค่ะ แล้วก็ล้อแม็กของเขานะคะ ก็จะเป็นสี bi-color ค่ะ เป็นสีดำตัดกับสีเงินแบบนี้นะคะ เป็นลาย multi-spoke ค่ะ ขนาดถึง 18 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองแวะมาชมรถที่โชว์รูมของเราได้นะคะ เพราะว่าราคานี้ต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ 2,090,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ไฟด้านท้ายของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟแบบ LED แล้วก็คันนี้นะคะ แต่งมาให้เพิ่มเติมแล้วนะคะ จะเป็น ducktail ลายคาร์บอน Kevlar แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างมาพร้อมกับ diffuser แบบปลายท่อคู่อีกด้วย และหลายๆคนนะคะ สอบถามกันเข้ามาว่าตัว SLC เนี่ยนั่งได้ 2 ที่นั่ง ช่องเก็บสัมภาระเนี่ยสามารถเก็บได้เยอะหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยค่ะ เวลาที่เราเปิดนะคะก็กดตรงนี้1ครั้งนะคะ แล้วก็ดันขึ้นเล็กน้อยแบบนี้นะคะ นี่เลย
Yes.
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแผ่นรองหลังคาค่ะ ก็ เวลาที่เราไม่ได้ใช้นะคะ เหมือนปิดหลังคาแล้วเราก็สามารถเปิดตัวนี้ได้นี่ค่ะ ช่องเก็บสัมภาระของเขานะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่พอสมควรเลยนะคะ กับรถสปอร์ต roadster แบบ 2 ที่นั่งแบบนี้นะคะ และเวลาที่เราปิดค่ะ ก็อย่าลืมปิดแผ่นบังหลังคาตัวนี้นะคะ ไม่งั้นเนี่ยหลังคาเขาก็จะไม่พับเก็บให้นะคะ นี่เลยค่ะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินค่ะ ขนาด 2,000 ซีซี ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 245 แรงม้าเลย ถ้าเกิดเป็น SLK รุ่นก่อนนะคะ อยู่เพียงแค่ 184 แรงม้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะ คันนี้เนี่ยมีแรงม้าที่เพิ่มขึ้นมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะคะ อยู่ที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทั้งยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบ 9G Tronic ด้วยนะคะ ทำให้เกียร์เนี่ยมีความ smooth มากยิ่งขึ้น แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ใครที่สนใจรถคันนี้อยู่นะคะ รีบสแกน QR Code ค่ะ มุมขวามือของผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่ารถสวยๆ ราคาดีๆ แบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนค่ะ ภายในของตัว SLC นะคะ ก็จะนั่งได้แบบ 2 ที่นั่งแบบนี้เลยนะคะ นั่งกันแบบโรแมนติกโรแมนติกได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเบาะหนังของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนัง Nappa นะคะ คันนี้ก็เป็นแบบสีดำนะคะ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีขาวแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็การดีไซน์ต่างๆนะคะ ออกแบบมาได้อย่างลงตัวเลย ช่องแอร์เป็นแบบทรงกลมนะคะ แล้วก็คอนโซลกลางค่ะ ก็จะเป็นลายแบบคล้ายๆลายคาร์บอน Kevlar นะคะ แต่ว่าเป็นสีเงินค่ะ ฟังก์ชันมีมาให้แบบครบครันเลยทีเดียวนะคะ นี่แล้วก็เสริมความเท่นะคะ ด้วยนาฬิกา Analog Clock นะคะ ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็หน้าจอค่ะสามารถเชื่อมต่อ USB Bluetooth นะคะ ต่างๆได้เลย ไฟ Ambient Light คันนี้มีมาให้ 3 สีค่ะ มีสีขาว สีแดงนะคะ แล้วก็สีฟ้าค่ะ Dynamic Select นะคะ ก็ให้มา 5 รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะคะ แต่หมวดที่เมย์แนะนำค่ะ ก็คือในหมวดของ Sport Plus นะคะ เพราะว่า 245 แรงม้าเนี่ยขับกับหมวด Sport Plus ถือว่าให้ความเร้าใจเลยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบความเร็วต้องการการขับขี่แบบเร้าใจนะคะ ก็ใช้หมวดนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยค่ะเป็น 3 ก้านท้ายตัดนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมี Heating Seat มาให้ทั้ง 2 ฝั่งค่ะ สามารถปรับระดับความร้อนนะคะ ได้ถึง 3 ระดับเลยทีเดียวค่ะ โลโก้ SLC นะคะ ตัวเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่คอนโซลกลางตรงนี้นะคะ ต่างจากรุ่นอื่นๆ ตัวนี้นะคะก็ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆนะคะสำหรับรถสปอร์ต roadster เลยทีเดียว แล้วก็ด้านข้างของเมย์นะคะ ทั้ง 2 ฝั่งก็มาพร้อมกับเบาะ Memory Package นะคะ ที่สามารถบันทึกตำแหน่งเนี่ยได้ถึง 3 ตำแหน่งเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้กล้องหลังก็มีมาให้อีกด้วยนะคะ และสำหรับสาวๆที่นั่งรถสปอร์ตเปิดประทุนแล้วนะคะ กลัวผมจะยุ่งผมจะเสียไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมี Air Guide มาให้ด้วยนะคะ เขาก็จะเป็นแผ่นบังลมนะคะ ไม่ให้ลมเนี่ยหมุนเวียนมาภายในห้องโดยสารค่ะทำให้เราขับรถชิลๆสวยๆได้เลยนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าสภาพเนี่ยสวยเนียบกริบมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะรถใหม่ไม่มีผลิตแล้วนะคะ หายากสุดๆ ยิ่งไมล์น้อยๆ แบบนี้นะคะ ยิ่งหายากเข้าไปอีกกับเลขไมล์แค่ 39,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
Yes.
ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ 2,290,000 บาท แต่ว่าวันนี้ Benz NK Mega Sale ค่ะ ตั้งราคาเพียงแค่ 2,090,000 บาทเท่านั้น ราคาดีๆ แบบนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วนะคะ แถมคันนี้วิ่งน้อยค่ะ เพียงแค่ 39,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ราคานี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะ มาที่ Benz NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ